เช็คฟอร์มผู้รักษาประตูไทยลีกกับ Binn V Premium ครับ
คู่แรกเปิดสนาม หนองบัวพิชญ เอฟซี น้องใหม่ไทยลีกหนึ่ง ดีกรีรองแชมป์ไทยลีกสอง เปิดบ้านพบกับเต็งหนึ่งที่ยกเครื่องใหม่พร้อมผู้เล่นสุดโหดอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยในเกมนี้ หนองบัวพิชญ เอฟซี ใช้ประตูถึงสองคน โดยคนแรกวีริศ กิตติคุณแจ่มสุวรรณสวมปลอกแขนกัปตันทีมลงเฝ้าเสาก่อน ซึ่งเขาทำหน้าที่ได้ดี ช่วยอ่านช่วยตัดดักจังหวะบอลสวยๆ ก่อนที่จะโดนยิง แต่แล้วการออกมาช่วยดักจังหวะของเขา จากจังหวะบอลยาวของบุรีรัมย์ เขาออกมาช่วยหม่งนอกเขตโทษ แต่มันเบาทำให้ไปเข้าเท้าของผู้เล่นบุรีรัมย์ก่อนที่เขาจะถูกสอยและใช้มือช่วยในการป้องกันนอกเขตโทษทำให้กรรมการไม่มีทางเลือกต้องชักใบแดงไล่ออกจากสนาม เป็นเหตุให้นายด่านอย่างวีอิลิตเป็นกุญชรต้องสวมถุงมือลงแทน แต่การลงแทนของเขาทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมช่วยเซฟช่วยป้องกันไว้ก่อนที่จะโดนเจาะก่อนที่แนวรับจะหมดแรงสุดทานสุดต้านทานไว้ได้โดนเจาะไปถึงอีกสามลูกสุดท้ายหนองบัวพิชญาเปิดบ้านพ่ายบุรีรัมย์ไปศูนย์ประตูต่อสี่ คู่ที่สองสุโขทัย เอฟซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของกระต่ายแก้ว บีจีปทุมยูไนเต็ด อีกทีมเต็งแชมป์ที่ขนผู้เล่นมาเต็มสูบเต็มอัตราศึก ในเกมนี้วีอิลิตสลานนท์อนุอินลงเฝ้าเสาอย่างเป็นทางการนัดแรกให้กับต้นสังกัดใหม่ซึ่งเขามีจังหวะเซฟสวยๆจากลูกยิงไกลถึงสองครั้งก่อนที่จะโดนจอห์นบาโจยิงไกลนอกกรอบเขตโทษทะลุช่องเข้าไปอย่างสุดสวยในเกมนี้โอสลานนท์ทำหน้าที่ของมือหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์ทั้งการออกบอลช่วยตัดจังหวะและ control เกมรับได้อย่างดีสมกับการเป็นมือหนึ่ง บีจีปทุมและมือสองทีมชาติไทยสุดท้ายจบเกมเป็นกระต่ายแก้วที่มาเก็บสามแต้มได้ที่วังค้างคาวไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง คู่สุดท้ายในค่ำคืนวันเสาร์การท่าเรือ เอฟ ซี ยกทัพไปพบกับม้านิลมังกรระยอง เอฟ ซี โดยที่วีอิลิตสุเมธีโคกโพ ได้รับบาดเจ็บพลาดโอกาสลงสนามไปอย่างน่าเสียดายและวีอิลิตทัศพิชาอักษรศรี ผู้รักษาประตูคนใหม่แห่งระยอง เอฟ ซี ผู้รักษาประตูฟอร์มดีที่ในฤดูกาลที่แล้วกับตราด เอฟ ซี ก็ออกสตาร์ทบนม้านั่งสำรองทำให้พลาดโอกาสลงสนามเช่นเดียวกัน
ติดตามการวิเคราะห์ส่องฟอร์มผู้รักษาประตูประจำสัปดาห์ของในไทยลีกได้กับผม Binn V Premium นะครับทุกๆสัปดาห์เราเจอกัน